วันนี้คุณเล็กจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารเจง่ายๆ เจบ้านๆนะคะ แต่รับรองความอร่อยมากค่ะ ไปดูสูตรใต้คลิปแล้วมาทำกันเลยนะคะ เจวันนี้นะคะ จะเป็นกะหล่ำปลีตุ๋นค่ะ ตุ๋นง่ายๆ แล้วก็ใช้เครื่องปรุงน้อยๆนะคะ เห็นไหมคะ คุณเล็กแทบจะไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลย แต่รับรองความอร่อยเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการนำฟองเต้าหู้ค่ะ ฟองเต้าหู้นี้คุณเล็กไปล้างผ่านน้ำมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เอามาทอดค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะๆนะคะ เพราะว่าบางทีเราเห็นอาหารเจจะน้ำมันเยิ้มๆก็จะไม่น่าทานอ่ะเนาะ นี่ค่ะ พอทอดเสร็จแล้วเราก็จะเอากะหล่ำปลีของเราค่ะ ลงไปทอดเหมือนกันค่ะ เคล็ดลับที่จะทำให้ผักของเราไม่ขมนะคะ แล้วพอเราไปตุ๋นก็จะใช้เวลาน้อยค่ะ นี่นะคะ พอทอดเสร็จไปแล้ว พอเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงค่ะ โดยใช้ซีอิ๊วขาว กับน้ำตาลทราย คุณเล็กใช้แค่นี้เองค่ะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วเราก็จะกลับด้านค่ะ ผัดให้เขามีสีที่เท่าๆกันนะคะ ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลไปโดนกับกระทะนะคะ เขาก็จะมีความไหม้เป็นคาราเมลนิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ทำให้อาหารของเรามีสีสวยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกลับด้านให้เขามีความสีเท่ากัน แล้วก็สุกเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเราก็จะสีสวยค่ะ อีกนิดนึงใส่ให้หมด เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ พอน้ำร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเติมส่วนผสมอื่นลงไปค่ะ ส่วนผสมที่เหลืออยู่ก็จะมีแครอทนะคะ แล้วก็เห็ดหอมสด แล้วก็เห็ดหอมแห้งที่เราแช่น้ำ แล้วก็ทำความสะอาดไว้อย่างดีแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คิดถึงสมัยตอนที่แม่ทำให้ทานเลยค่ะ สมัยก่อนเขาก็จะไม่มีเครื่องปรุงเยอะอะไรมากมายนะคะ ผักก็ไม่เยอะ ก็จะไม่มีแบบสีสันอะไรมากมายนักนะคะ แบบนี้ทานได้ทั้งบ้านเลยอะค่ะ อันนี้คุณเล็กใส่โกจิเบอรี่ลงไปนิดนึง หรือที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่าเกากี้อะค่ะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็กดๆให้เขาจมน้ำค่ะ ที่ไม่ใส่ไปผัดพร้อมกับกะหล่ำปลีก็เพราะว่าพืชพวกนี้เขาจะสุกง่ายอะนะคะ เราต้องการความหวานของน้ำเขาด้วย แล้วก็ความหอมจากเห็ดหอมด้วยนะคะ วันนี้คุณเล็กใช้เห็ดหอมสด และเห็ดหอมแห้งค่ะ รวมกันไปเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะตั้งไฟให้เขาเดือดแรงๆเลยค่ะ แล้วก็หรี่ไฟลงค่ะ ก็จะเป็นการตุ๋นนะคะ ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าเมื่อกี้เราใส่เครื่องปรุงไปน้อย สามารถเติมได้อีกนะคะ ใครมีผงชูรสเจนะคะ เราก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ว่าคุณเล็กไม่ใช้นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ คุณเล็กก็จะใส่ฟองเต้าหู้ที่เราทอดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็หักเขานะคะ ใช้ทัพพีเรานี่แหละค่ะ หักเลย ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูเนาะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ถ้าคุณเล็กทำได้ใครๆก็ทำได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้คุณเล็กก็จะไม่ค่อยปรุงอาหารเหมือนกัน แต่พอเรารู้วิธีมันก็จะไม่ยากนะคะ อันนี้เราก็จะตุ๋นจนเขาเปื่อยเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เปื่อยทุกชิ้นค่ะ นุ่มและเปื่อย แต่ไม่เละนะคะ สีสันเราก็ยังอยู่ครบเลยค่ะ น่าทานมากเลย คุณเล็กแอบชิมหลังไมค์แล้วค่ะ เนื้อเขาก็จะนุ่มแล้วก็เปื่อยได้ที่เลยค่ะ น้ำซุปก็หวานหอมน้ำผักมากค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ
คุณเล็กไปแล้วค่ะ
อยู่บ้านปลอดเชื้อนะคะ สวัสดีค่ะ